มา ตาที่แล้วกูเล่นอันนั้นเล่นสาย knockback หรือว่าตีไกลไอ้เหี้ยหลังจากที่กูตีแบบครบจนแบบที่กำหนดใช่ป่ะแม่งไอ้เหี้ยกูตีคนตกไอ้เหี้ยแบบ กูติด top ของอันดับ kill ไอ้เหี้ยโคตรตึง ฆ่า12 คนเอ้ยไม่
เอ๊ะ ลงพิมพ์ให้คะแนนโปรไฟล์ใช่ไหมแล้วมันมีคนมาพิมพ์แบบเหมือนยั่วให้กูเกิดแบบปรากฏว่าแบบเฮ้ย เฮ้ยของคุณอะก็เฉยเฉยเหมือนกันกูก็บอกเออความคิดแต่ละตัวครับผม
โอ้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 เสียงอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะนั่นน่ะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากมึงไอ้ห่าโคตรดัง เออไม่รู้ดิเอ้ยอย่างน้อยครั้งนี้กูว่าเน็ตดีนะอย่าเข้าเร็ว เออมึงกดนัด
มึงได้ฟังที่กูเล่าไปเมื่อกี้ป่ะ
โอ้ยโอ้โหเหี้ยเซิร์ฟเกาหลีไอ้สัตว์ กูว่ายังไงก็คุยไม่รู้เรื่องไอ้ห่า
ราคาเท่าไหร่
ยังไงก็คุยไม่รู้เรื่อง
ราคา เก
กูว่ายังไงก็คุยไม่รู้เรื่อง
เขาบอกให้มาช่วยหน่อย สรุปเราช่วยไม่ทัน
ไอ้ห่า มันเชื่อเหรอตาที่แล้วไอ้เหี้ยสีน้ำเงินไม่กันเตียงไอ้ห่าแม่ง ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยห่า เดี๋ยวกูเอาเพชรก่อน ทีมแพ้ไม่ใช่ความผิดของพวกเรา เราก็เล่นตามปกตินั่นแหละ
ว่า
โอ้
มันไม่กันเตียงอะไรเหรอวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูทำไมกูเป็นอย่างนี้วะเหี้ยทำไมแขนกูค้างอย่างนี้วะมึงดูดิ
ก็ปกตินะ
อ้าวทำไมกูเห็นมันแบบนี้วะไอ้เหี้ยยกแขนข้างนึงไอ้ห่า
เคยเห็นว่า นอนเล็กโอ้ดีอาจจะ แม่มึง
อ๋อ เออมีมกังๆที่แบบอะไรก็ไม่รู้แม่งไอสัตว์กันเตียงเป็นบ้านเลยห่า จับขึ้น
แม่งกันเตียงแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
เออแล้วมันก็อัปเดตด้วยมันจะมีการ์ด
ยังไง
guardian ด้วยอะไรวะ diamond guard guardian ที่อะไรนั่นแหละได้เพชรอย่างเยอะเลยถ้าตีฆ่ามันได้อะ
วะ
เออ
เกมนี้กูยังเสียวตกอยู่แหละ
กูก็เสียว แต่ตาเมื่อกี้แบบกูโคตรโง่เลยเหี้ยแม่งกูเอาดาบมาล่อไปตีกับดาบเหล็กไอสัตว์ดาบเหล็กแม่งตีกูตก map ไอ้เหี้ย ไอสัตว์แม่งเฮ้ย เอาอัพได้ไหมได้
เดี๋ยวบ้าโมเมนต์
วิโรจน์ก้าวไกลวิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม
วางเพลงแล้วไอ้ เอาเนี่ยกีตาร์ไอ้เหี้ยสงสัยมันให้กูซื้อกีตาร์คืนวะเนี่ย
เออกีตาร์มึงเลือกตัวกีตาร์เหรอโอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาล่อหนึ่งอัน
กูทำเหี้ยอะไรได้ หรือเลือดเหรอ
วิโรดกอไก่ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยกูหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยจะอยู่ตำควยอะไร เอามันไปแล้วเมื่อกี้มันเดินตามกูมาไอ้ห่านู่นนู่น
อะไร
เอ็มมาเหล่าสเปา วิโรดกอไก่วิโรดกอไก่เป็นผัวอันนี้มันคืออะไรวะ อันนี้คืออะไรวะ
หายมั้ง
ไหเอาไว้เรียกงูไอ้เชี่ยมันมาแล้วเพื่อนอย่าอยู่เลยหนีแม่ง run ดี run นี่ runner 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 ไอสัตว์ไม่ใช่ว่าแม่งไอ้เหี้ย เด็กเล่น Blox Fruits แม่งมาเล่น <laughs> Blox Fruits Blox Fruits
บอกฟุตบอกฟุต อ่ะกูเห็นใครตกวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่ผมแล้วกัน อุ้ย
เล่นกีตาร์เดี๋ยววะ
ซื้อเกาะได้ละ ซื้ออู้นี่ไงการ์ดการเด diamond การ์ด guardian มาแล้วเดี๋ยวกูไปตีแป๊บนึงกูอยากได้เพชรว่ะ
เซ็ตไอ้น้อง
ใน Minecraft จริงๆเพชรมันมีประโยชน์นะมาเกมนี้แม่งได้แค่อะไรได้แค่อัพทีม ตบแม่งเลยตบเอ้ย
แล้วกู เนี่ย
มึงเอาดาบตีนั้นได้มึงเอาดาบตีไหได้เว้ยกูลองแล้วไอ้เหี้ยไหแตกไอ้ห่า
กูไปโดด
วิโรดกอไก่
เมื่อกี้ ไปนู่นด้วย
เนี่ยอีกแล้วไอ้สัตว์
เอาอีเวนมันยิงเอง
กูค้างอีกแล้วไม่ใช่ค้างดิถ้ากูค้างอีกแล้วไอ้สัตว์ ชูป้ายเลือกตั้งไม่ต้องการ
ทำการวีโหลดกล่าวไป
พรรคก้าวไกลมึงรู้เปล่าพรรคก้าวไกลเบอร์7
ฮะ
เราเล่น มันกูไปเจอใน TikTok มาเฮียเขาแบบชูป้ายวิโรจน์ก้าวเลือกวิโรจน์พรรคก้าวไกลอันนั้นเอาอะไรเนี่ย อุ้ยกูเลือกอันนั้นด้วยโหวตเอ็นเจิลเอ้ยเยสโคตรเท่กูไปเลือกตัวอะไรนั่นแหละคิด
ใส่
อันนั้นเว้ย
ใส่ เอมาโอ
เขาชูป้ายในเกมอะไรเนี่ยแหละในเกมไทยใช่ป่ะเขาบอกว่าพรรคก้าวไกลเบอร์22ไอ้สัสแล้วมีคนบอกว่ามึงโง่เปล่าไอ้เหี้ยพรรคก้าวไกลเบอร์7นะมึงรู้เปล่า
เอ็น
<laughs> กูก็ไม่รู้ดิ <laughs> มากูเปิด Ultimate Jetty
เอาติเมตเจ็ดเลย
Ultimate ช่างไม่เหยสัส
ซื้อดาบเพชร
ซื้อมาแล้วครับเฮ้ยอันนี้มึงสู้กับกูเปล่าสู้กับกูเปล่าเอาอย่าใส่เดียวกันอย่าใส่เอ้า ฮะ เอ้า <laughs> เมื่อกี้กูยังเห็นมันอยู่เลยมึงรู้เปล่าว่ามันหายไปไหนวะ
หายไปไหนแล้ว ไอ้เหี้ย
อะไร <laughs> ทำไมต้องอุทานเป็นไอตู่
อีโรด
<laughs> ทำไมไม่ต้องอุทานเป็นไอตู่ตัวอย่างอันนี้อะไรเนี่ยอู้ อู้ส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 ู้แตก
นี่แม่ง PVP ง่ายกว่าใน Minecraft ของแท้อีกไอ้เหี้ย Minecraft ของแท้แม่ง ไอ้เหี้ยเปิดประตูด้วย
อันนี้แค่กดหน้าจอรัวๆเฮียแบบต่อแบบตีอย่างรัวไอ้ห่า
ถึง กูจะเคย PVP ได้มาก่อนก็เคยชนะแค่ครั้งเดียว
มึงไปเอาเพชรไป
ไอ้เหี้ยไป 22 บาท
ทำไมมันเอาจริงมึงสามารถกลับไปแคมป์เพชรอยู่บ้านก็ได้นะ
แต่เดี๋ยวนี้ ไม่เป็นแล้ว
กลับไป
เดี๋ยวนี้ PVP ไม่เป็นแล้วมันเล่นยาก
แคมป์เพชร ก็
เอาไอ้เหี้ยโคตรแหลกเลยไอ้เหี้ยนั่นโคตรแหลกแล้วกูตัดตก
<laughs> วิโรธกอไก่
เราไปขุดเตียงมันกันดีกว่านะ
อย่ารีบเป็นกูใช่ป่ะจะรอให้แบบเกินประมาณ15-16 นาทีก่อนแล้วค่อยไปตีแม่งเลยเว้ยคือแบบ เวลาหมดเมื่อไหร่แล้วเตียงมึงแตกเมื่อไหร่โดน
ตบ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 
อ้าวกูซื้อชุดเกราะเพชรได้แล้วนี่หว่าทำไมกูไม่ซื้อวะหาเอ้ย ไปเอาเพชรเหมือนเดิมครับ
ปักกันโดนฆ่า
โอ้น่าสงสารอะ ภู เอ่อฟุก <laughs> ฟุกคุงหูน่าสงสาร เดี๋ยวกูให้3M เอาเปล่า3 ล้านเลยนะเดี๋ยวกูให้ค่าหัวมึง3
เอา
ล้านเลย
เนี่ยนี่กูเอาไม้มาล้อมเลยแม่งต้องใช้ขวานขุดเท่านั้น
แม่งแต่เกมนี้มีออก obsidian นี่แหละใช้เลยใช้เลย กูก็ว่ายังไงมัน
ไอ้ไม่มีใครบ้านเลยเดี๋ยวกูกันให้
กูคงต้องออกกูคงว่า
ป้อมจะแตกแล้วเว้ย
emerald ในบ้านเราคงไม่พอจริงๆอ่ะกูคงต้องออกไปล่าคนละ สวัสดีครับพ่อหนุ่มสุดสวยสุดหล่อบอก เดี๋ยวตีไหเล่นๆกันตีไหแม่งเลยกูก็เอ้ยไหมันได้เหล็ก
กันเยอะๆเลยไอ้เหี้ย
อ๋อกูรู้แล้วไหมันสุ่มของเว้ยเหมือนว่าไหมันจะสุ่มของละมั้ง
กันเหมือน
นะ
สุ่มผลบอกฟุต
อ่ะกูได้อะไรเนี่ย
สุ่มผลพันผลบอกฟุต
กูได้อะไรอ่ะอะไรเนี่ยกูเอ้ยไอ้เหี้ยกูได้หอกคาตาคุริ
ไหน
<laughs> เนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอามันเอาปลาได้ด้วยแล้วแม่งก็กูก็ปลาไปแล้วโอ้ขอเอาสุดหล่อ สุดหล่อมามา
บองคุริมะมีไหม
มามาไปไหนไปไหนไปไหนสุดหล่อโอ้โหหนีว่ะกระจอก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  อันนี้หอกที่อะไรเนี่ย
ได้เอเมอรัลด์แล้วก็ได้หอกคาตาคุริเหมือนกันเลย
เนี่ยกูเจอ หอกคาตาคุริอีกแล้ว โอ้
สองปีว่ะ
เมื่อไหร่เอมเมอรัลจะ20นะ
ปี
โอ
อ้าวมัน้ได้ปะมันเอาไว้ทำอะไร
อะไรนะเอาไว้ปาใส่คนไง
เอาไว้ปลาได้
กูเก็บไว้แหละ
เอาโอเค
หรือมึงจะปาลงไออันนี้ก็ได้เลยกูปาลงแม่งเลยกูไม่ใช้หรอก
ได้ปะวะ
ไม่รู้เลย
เก็บกลับ
โอ้มีเพชรตั้งเยอะ
ไอ้เหี้ย ดาบเพชรนี่หว่ากูไม่สู้ด้วยแหละ
มึงมา enchant มา enchant มา กูได้แล้ว sticky คืออะไรวะ กูไม่รู้ มันเพิ่มอะไรมาใหม่ๆกูไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนานในหาเอ้ยอะไรอ่ะ อะไร อะไรเหรอ อะไรมีเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรมา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรหรือมึงจะเอาเหรอหรือมึงจะเอาไอ้เหี้ยกูจะตกตายเออแตกไปหนึ่ง ไปไหนอีก
สองสอง
ไอ้เหี้ยนี่มันเดินบนอากาศได้โคตรเกลียดเลย
กูจะซื้อชุดของด้วย8เอโน
โอ้ยเมื่อไหร่จะ20น้อแม่งเอ้ย ฮึบโอเคกูไม่ตก บีสโบกบักซิกซิกยำกระหม่อมแม่งเลย
ให้เดาย่ำงออกมาจากเกมอะไรแต่มึงน่าจะรู้แหละ
อาวี
เซอร์เอเซอร์
เอ้าไอ้เหี้ยเนี่ยตกโง่ไอ้ควายกูได้ emerald ฟรีเลย2 อันกูรออีกอันหนึ่งกูก็ซื้อดาบ emerald นั่นแหละ
จริงเวนเทนสุดหล่อที่
นี่ดาบเอาไว้เสียบตูดน้องไม่ใช่
กูไปซื้อหน้ากากอันนึงหน้ากากแบบหลอกอะไอ้หน้ากาก ที่มันเป็นหน้าอีโมจิอะ
อ๋อ
แบบเป็นเมาแก
ปึ๊บ เชี่ยกูมีเหล็กอยู่1,600เฮ้ยตีไห่แล้วได้เพชรตีไห่แล้วได้ emerald เชโด ไล่ตีไห่แม่งเลย
โอ๊กคืออะไรวะโอ๊ก
โอ๊กอะไร โอ๊กก็ไม้มั้ง อุ้ยเชี่ยโอ้ยเกือบตกไอ้ห่าเอ้ยแหลกจัดๆอะ
ไอ้กูซื้อบอลไฟมาด้วยบอลไฟกับอะไรเนี่ย
ไม่มันสุ่ม
ทีเลเพล
อ๋อ บอนไฟเหรอ กูนึกว่าอันนั้น กู
เนี่ยอันนี้คืออะไรวะไอ้รูปเห็ดอะ
รูปเห็ดกูไม่รู้แต่ตอนนี้กูใช้ sticky piston ก็ไม่ใช่ โอ้ย diamond guardian มาอีกแล้ว
ไหนการเดีย
อุ้ยกูได้ลมว่ะวาย ทำไม มันอ่านว่าวินนี่ว่ะหาย
นี่เหรอการเดียน
ไม่ใช่อันนั้นมันตัวนั้นตัวไม่ใช่ guardian มันอยู่ตรงเพชรไอ้ห่า ตบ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 มันตบมันตบมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกไอ้ห่าตกตกคือจบไอ้เหี้ยดาบ emerald กูแตกสลายกลายเป็นผง อ๋อคือเราห้ามอยู่อุ้ย มันป้องกัน มันป้องกันอันนี้กูกระโดดนะ เฮ้ยคนไปไหนอุ้ยเหี้ยตีงกูขอบคุณกูเกือบอันนั้นแล้ว
กลายเป็น มันตีแบบจะได้
หาเอ้ย
แทง แทงเอ้ยที่ตีมันเร็วนะ
เรียบร้อยแตก อ้าว มันตายยัง อันนี้อะไรอีกเนี่ย ทำไมตีไม่เข้าวะ ปะมันตายแล้ว เออ อันนี้ใครอีก ใคร เอาอะไรเอาอะไรอีกมึงเอาอะไรมึงเอาอะไร
เล่นตี เล่นตีนะ
เอาแล้วกูตายไอ้ห่าเอ้ย แย่ กูขอ
มันก็เอาไว้เฮงดี
เป็นชาร์จแป๊บ critical โอ้ shit
โอ้โห emerald มาจากไหนวะเยอะแยะ
ไม่รู้ดิ มึงฆ่าคนมั้ง ตีไหก็ได้นะ
เออไม่
มันมีโอกาสได้
ชุดเกาะ emerald
emerald เหมือนกัน ตีไหอะ ไหเรียกงูอะ ปิ๊บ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 
หน้าไม้ด้วยเปลี่ยนเป็นหน้าไม้
ตกแม่งเลย หน้าไม้กูว่าแรงนะไอ้เหี้ย ยิงทีแบบเลือดน่าจะแบบลดไปเยอะเลยอะ ไม่มีไห
อะไรคือเทสลาวะเทสลา
อุ้ย
เทสลาแท็บ
กูว่ากูจะไปบุกสีเหลืองไว้เหี้ย สีเหลืองมีคนเดียวเอง แล้วสีฟ้าก็เดสมอลเล่ไปแล้ว
งั้นเราไปทีมเหลือง
ได้ มันอยู่ทางนั้นเอง แป๊บนึง กูขอเก็บ M ก่อน
เราไปทีมเขียวทำไมเรามี3 คน
ทีมเขียวเรามี3คนว่ะ กูก็ไม่รู้ดิ ทีมไม่ครบไอ้ห่า
ใครมันตีเตียงเราแตกวะให้
ไม่มีนะ สงสัยคนเข้ามาไม่ครบ ถ้ามันแตกแล้วมันจะไม่มีสีเว้ย มันจะไม่มีสีอยู่ในนั้น คือมันจะว่างเปล่าเลย มันจะมีแค่ขอบขาว กับเลขตัวเลขแค่นั้นแหละ ถ้าโดนตีแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ใช่
แต่ก่อนมันมีลูกโป่งทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีเลย
กูก็ไม่รู้ดิ แม่ง มันไม่มีลูกโป่งสงสัย มันโกงเกิน มันจะ OP เกินไปมั้ง นี่ไง กูได้ emerald ละ แล้วกูก็ได้หอกคาตาคุริ อ้าว แย่ว่ะ
อ๋อต้องกดเอง
กูว่านะ การเล่นใน Bedwars ในคอมกูว่าง่ายนะ หรือว่ายาก กูก็ไม่เคยเล่น
นะ
เออว่ะ เคยเล่นอยู่นี่ว่ะ
ทำไม่ยาก เอากูตกไอ้เว้ย
เอาเรียบร้อย เอ็มหายไหมครับ เอ็มหายไหม
อ่ะ
เอ็ม
ไม่มีอยู่แล้ว
เอาเหรอ โอ้
เพราะฉะนั้น
ย
เสียดายเยี่ยมเลย
ไม่ต้องเสียดายครับ เพื่อนผมไม่ต้องเสียดาย เอา
Hello.
ไอ้เหี้ยมันปาอะไรมาวะนั่นน่ะ
อะไร
มึงจะเอาเหรอ หรือมึงจะเอา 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 ไอ้ เหี้ยโอ้โห
Baba Booey.
เฮ้ย กูไม่ตายด้วย หาเอ้ย แล้วกูจะขึ้นยังไงอะ เพื่อนมารับกูหน่อย กูอยู่ตรงกลาง กูขึ้นไม่ได้ เหี้ย มารับกูหน่อยฮะ กูต่อยไม่ยับอะ มึงมา มึงมา มึงก็มาดิ กูติดอยู่ตรงนี้อะ จะเอาไงดีวะ ซื้อบล็อกก็ไม่ได้ กูไม่มีบล็อกไอ้ห่า มึงมา ไอ้ห่าไอ้กูติดอยู่ตรงนี้โคตรโคตรกังอ่ะ มันจะมาช่วยกูเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงมาดิมึงมามึงมาดิมึงมาดิ มาดิ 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 มามามึงมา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 
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยแม่งโอ้นั่นไอ้คนที่มันเอาของกูไปตายอ่ะ กูว่ากูมีหนทางที่จะได้ emerald คืน
แอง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 กูมีอยู่5 emerald ตอนนี้รู้สึกไม่เสียดายที่ตาย
ไม่เป็นไรกูไม่กลัวอึ๊บ เอออันนั้นก็มึงอันนี้กูเนี่ยแหละ เอ้าสีแดงเอ้ยสีเหลืองมันตายไปแล้วนี่หว่ามันพังแล้วเตียงมันพังแล้ว อุ้ย
เดิน
อู้
ก่อน เพราะฉะนั้นเหลือแค่2ทีมกับ 13คน
ไอ้เหี้ย อุ้ย จะตายจะตายไม่คือสีเหลืองมันยังไม่ตายเหลืออีกหนึ่งคน ไม่รู้มันหายไปไหนมันยังเหลือหนึ่งคนอยู่เลยหรือว่าเกมมันไม่โหลดวะ หรือว่าเกมมันกากเน็ตมันกากเหรอ อุ้ย อะไรเนี่ยโอ้โห
เลือดกัน
ไอ้เหี้ยกระเด็นรัวๆเกือบ อุ้ย
ไอ้น้องโอ้ย
กระเด็นอย่างไกลแต่ไม่เป็นไรกูได้ emerald มา7วู้ฮู้ yeah
กูอยู่ให้
อึ๊บไม่ต้องเป็นไรเพื่อน จะมาเหรอ ขอบคุณขอบคุณ thank you thank you
เราไปหาสีเหลืองกันดีกว่า
มันไม่รู้มันไปไหนอะแต่ที่รู้ๆกาดการเดียนมันเกิดแล้ว เรียกอย่างนั้นแล้วกันสั้นๆ
เฮ้ย เดี๋ยวนะสีแดงแตกยังวะสีแดง
สีแดงยังเอออ๋อโอเคมันแตกคู่แล้วกูก็แตกพวกเราก็แตกแตกกันหมด เออค่อยดีหน่อย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอีก
มันปลาเชี่ยนี่ใส่กู
กลับบ้านกัน พี่ชอยกลับบ้านครับพี่ชอย กลับไปฟาร์ม emerald กันดีกว่า
ฮะ อ้าว
อะไรเลย
ไปห้อง
โอเคได้อ๋อเกาะมันมีจำกัดด้วยเกาะมันใช้ได้100เอง100วิ120 200วิเนี่ยแหละกว่าๆเนี่ยแหละ มึงมาดิมึง
ทำไมต้องกำจัด
ก็มาอะไรอะ ได้ ตรงไห่ตรงกาดการเดียนแม่งได้แต่เหล็กไอ้ห่า กูฆ่าไป23แล้วเหรอวะ กูไม่รู้อ่ะ
อ้าวกูตกอีก
เรียบร้อย เอาแล้วมันขึ้นว่ามึงมี emerald 16เลยเหรอ
อ่ะมีตอนไหนวะ
สงสัยน่าจะเป็นตอนอุ้ยมันปามาใครมันปามาวะ
มันอ่ะ
กูไม่ได้เดินถอยหลัง อ๋อกูกด shift lock
กูหันหลังอ่ะแล้ว มึงเดินถอยหลังโคตร
กูกด shift lock กูกด shift lock มันรออยู่สาม ไปตบไอ้พวกนั้นปะไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้ยบ้า นี่นะครับดูเหตุการณ์ของคนบ้านะครับทำอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวปาแม่งปาแม่งเลย ปาแม่งเลย ปาแม่งเลยปาแม่ง ปาแม่งเลยปาแม่งเลย ปาแม่งเลย ปา กูบอกได้คำเดียวว่ากูปากูมีอะไรให้ปาอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้ว โอเคเพื่อนสู้ๆกูไม่มีอะไรให้ปาให้มันแล้ว มีคนมาว่ะเพื่อนเอาไงดีวะ มีคนมาว่ะ
เพื่อนมันเอามาเยอะกว่านี้
2-2อ่ะ
เยอะ
ตอนเนี้ย 2v2 อย่างเดียวอ่ะมีแค่อย่างเดียวเอาเพื่อนกูไปละเดี๋ยวกูไปด้วย
เอา
เอาดิ เรียบร้อยโอ้โหแล้วแบตกูเหลือ15ตึงๆอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรโง่ มาอีกตัวเดียวแล้วมนุษย์เลโก้มึงอยู่ไหน ตีมันตีมันเพื่อน เอา อะไรวะ
มันตก
ตกควายอ๋อกูรู้แล้วเมฆมันลอยได้ห่า กูไม่รู้อ่ะตัวเองเต้นแป๊บ อุ้ยได้ damage 9,000 ว่ะ ไม่มีมึงติดอยู่ใน top ไปเฮียโคตรน่าสงสาร
ตัดปิดเกม